วันทิตวาอาสุรเทพานังมหันตภรังอันตรายังวินาศสันติวันทิตวาอสุรเทพานังมหันตภรังอันตรายังวินาศสันติวันทิตวาอสุรเทพานังมหันตภรังอันตรายังวินาศสันติวันทิตวาอสุรเทพานังมหันตภรังอันตรายังวินาศสันติ วันทิตวาอสุรเทพานังมหันตภรังอันตรายังวินาศสันติวันทิตวาอสุรเทพานังมหันตภรังอันตรายังวินาศสันติวันทิตวาอสุรเทพานังมหันตภรังอันตรายังวินาศสันติวันทิตวาอสุรเทพานังมหันตภรังอันตรายังวินาศสันติวันทิตวาอสุรเทภานัง มหันตภพรย์อันตรายังวินาศสันติ